สวัสดีครับผมและกลับมากับช่อง FIXOFF อีกแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมไปรับรถมาเนี่ยยังมีรอยเอ่อหลวงพ่อเจิมให้อยู่เลยนะครับนะซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาของแต่งมาแต่งก็คือกระจกปลายแฮนด์นะครับ กระจกปลายแฮนด์นะเป็นของ Racing Power กับตัวคางรองใต้ไฟนะนี่ ตัวคางรองใต้ไฟมันจะติดอยู่ประมาณตรงนี้ นะซึ่งน็อตมันเป็นน็อตพอดีนะมันเป็นน็อตพอดีกับตัว น็อตที่ด้านล่างตรงนี้นะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะด้านล่างตรงนี้จะมีน็อตสองฝั่งมันทำมาพอดีเลย ซึ่งอันนี้สองอันนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับแล้วก็มีอันนี้ก็คือตัวกันนะกันรอยของตรงโซนตรงขาตรงนี้นะตรงฝาถังน้ำมันนะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับนะเราจะมาใส่กระจกปลายแฮนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมถอดสองข้างแล้วนะมันจะเป็นจุกธรรมดาแบบนี้ ซึ่งบางคันนะสามารถดึงออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคันที่อย่างเป็นคันผมเนี่ยดึงออกเองเนี่ยจะยากผมก็เลยใช้ตัว ประแจหัวปากแบนนะใส่เข้ามาแล้วก็ต่อออกนิดนึงแล้วก็ดึงออกมาได้ มันจะเป็นจุกธรรมดาแบบนี้เลย ไม่เหมือนคันอื่นอ่าเราก็จะเอาตัวอุดปลายแฮนด์ของกระจกนี้มาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอกหน่อย ซึ่งถ้าเราไม่ตอกนะมันจะมีเนื้อที่เหลืออยู่ตรงนี้นะดังนั้นเราต้องตอกให้มันชิดก่อน แล้วก็คอยไขคลายน็อตเพื่อที่พอมันคลายน็อตแล้วมันจะยึดกับตัวแฮนด์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไขคลายน็อตก่อน โอเค พอเราไขแน่นแล้วเราก็จะเอากระจกมาใส่ ซึ่งเราจะต้องคลายน็อตกระจก ออกให้หมดนะครับ เพื่อที่เราจะใส่กระจกปลายแฮนด์เราก็เราก็เลือกนะครับว่าเราจะใช้กระจกไว้ข้างบนหรือข้างล่างนะครับของผมก็จะติดข้างบนประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวต้องคลายน็อตออกก่อน อ่ะโอเค สามารถคลายน็อตได้แล้วตอนนี้ ก็มันจะเป็นเปิดอ้างแบบนี้นะครับ เปิดกว้างแบบนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวมุมองศาค่อยไปปรับตอน ใส่สองข้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดยึดให้มันติดไปก่อน นะยังไม่ไขแน่น โอเค เราจะมาติดอีกข้าง อ่ะติดอีกข้างหนึ่งนะครับ ใส่เหมือนกัน นะคลายน็อตออกมันจะกางได้ แล้วก็เอามาใส่ครอบ แล้วก็เอาน็อตใส่คืน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อย่าเพิ่งไขแน่น เผื่อเราจะปรับมุม อ่ะผมติดไว้ก่อนแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ โอเคติดไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปไปปรับเดี๋ยวผมค่อยไปปรับตอนลองขับดูนะโอเคเราจะมาติดอันต่อไปคือตัวคางรองใต้ไฟนะครับ โอเคครับแล้วเราจะมาติดตัวคางรองใต้ไฟตรงนี้ ติดน็อตตรงนี้ซึ่งมันก็จะมีน็อตมาให้ นะครับถ้าเราสั่งออกมามันก็จะมีน็อตมาให้แต่ตรงนี้มันจะมีตัวปิดรูไว้ที่ผมถ่ายไว้นะครับอ่ามันจะมีตัวปิดรูเราก็แค่เอา อะไรแหลมๆนะเล็บก็ได้จิกแล้วมันจะสามารถดึงออกมาได้ นี่จะเป็นตัวน็อตแบบนี้ นะซึ่งปิดรูไว้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค แต่รูมันตรงกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้ไหม อ่าใส่ได้นะครับแต่ต้องเอามือ ล้วงเข้าไปข้างในเพื่อตึงน็อต อ่า งั้นผมใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อน เอาประแจหกเหลี่ยมมาช่วยขันน่าจะได้ โอเค ใช้ประแจหกเหลี่ยมช่วยได้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไขแน่นก่อน เดี๋ยวน็อตมันจะหลุด โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะดูดุขึ้นมานิดนึง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะแต่ผมมองมุมนี้ก็ ดูสปอร์ตขึ้นมาหน่อยนะครับผม โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย